วันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม พ.ศ. 2565 วันนี้ เราได้ใช้เวลา ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ด้วยการสร้างบารมี บรรลุวัตถุประสงค์ตรงตามเป้าหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะการสร้างบารมี ต้องอาศัยกายมนุษย์ ซึ่งเป็นกายที่สำคัญมากๆทีเดียว ส่วนกายอื่นเอาไว้เสวยผลบุญและบาป แม้แต่พระบรมโพธิสัตว์ เมื่อจะตรัสรู้ ท่านก็ต้องเกิดมาด้วยกายมนุษย์ เพราะฉะนั้น โลกมนุษย์ มีเอาไว้สร้างบุญสร้างบารมี นอกจากนั้น เป็นเรื่องของการดำรงชีพอยู่ ทำมาหากินเพื่อหล่อเลี้ยงสังขาร แต่ถ้าเราสั่งสมบุญมามาก เหมือนผู้มีบุญในกาลก่อน ซึ่งก็มีจำนวนมากที่ปรากฏในพระไตรปิฎกว่า ได้สั่งสมบุญมามากๆ กับเนื้อนาบุญ บุญส่งผลให้มีสมบัติอัศจรรย์ สมบัติอจินไตย สมบัติจักรพรรดิ ไม่ต้องทำมาหากิน พอถึงเวลาสมบัติก็มารอคอย อำนวยความสะดวกในการสร้างบารมีของท่านเหล่านั้น ส่วนของเรา ที่ยังต้องทำมาหากินทำมาค้าขาย แสดงว่า บุญเรายังทำไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้น อย่าประมาทในการสร้างบารมี ยิ่งเราได้รับทราบว่า วิมานหรือบ้านของเรา ที่เอาไว้อยู่หลังจากที่เราละจากโลกมนุษย์ไปแล้ว มีโครงสร้างด้วยทานศีลภาวนา ดังนั้น เราต้องทำสามอย่างให้ครบถ้วนบริบูรณ์ อย่าไปประมาทชะล่าใจ หรือมีความคิดแปลกๆว่า เราจะทำไปทำไม ชีวิตหลังจากตายแล้วบนโลกสวรรค์ มีธรรมเนียมประเพณีอยู่ ซึ่งแตกต่างจากโลกมนุษย์ ตอนที่เป็นมนุษย์เราคิดได้ว่า ไม่เห็นจำเป็นต้องมีบริวาร แต่คิดด้วยความไม่รู้ คิดเล่นๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ อย่าคิดเลยนะ ลูกนะ เราไปเป็นเทวดาแล้ว มันจะคิดอีกอย่าง เนื่องจากเป็นสังคมของผู้มีบุญ มีบารมี ต้องมีสมบัติเป็นทิพย์ วิมานเป็นทิพย์ บริวารเป็นทิพย์ มีอธิปไตย ต้องมีความเป็นใหญ่และมีความเกี่ยวข้องกัน จะอยู่ตามลำพังไม่ได้ ต้องเกี่ยวข้องกันต้องสังสรรค์กัน ต้องไปมาหาสู่ ต้องเข้าเทวสมาคมเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวสวรรค์ ใครคิดเล่นๆสนุกสนุก ไม่เอานะ ลูกนะ ต้องคิดว่าทำอย่างไรจะสร้างบุญได้เยอะๆ ทั้งทาน ศีล ภาวนา หรือบุญญกิริยาวัตถุ10หรือบารมี10ทัศ ในการสร้างบารมี มีความสำคัญอย่างนี้ สำคัญมากๆ ถ้ามีทรัพย์แล้วจะทำทานต่อไป ก็สะดวก จะรักษาศีลก็ง่าย เจริญภาวนาก็ไม่ต้องห่วงใยอะไร ดังนั้น ต้องสร้างบารมีให้ได้ทุกๆวัน วันนี้วิมานเราแค่นี้ วันพรุ่งนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไป ตามกำลังบุญที่เราสร้าง เพิ่มขึ้น มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่คงที่ นอกจากเราจะล่าใจแค่นี้พอแล้ว มีสิทธิ์ถอยหลัง เพราะผู้มีบุญเขาขยับไปข้างหน้า เราก็ต้องถอยลงมา ถอยไปเรื่อยๆ จะถอยหรือเดินหน้า ถ้าเดินหน้าก็ต้องทำต่อไป เพราะฉะนั้น ทุกบุญอย่าให้ตกอย่าให้หล่น ที่คิดบุญมาให้ ล้วนแล้วแต่สุดยอดของบุญทั้งนั้น พ.ศ. 2545